างรูขุมขน ถ้าสู้คนต่อคนประกาศท้าทั่วฟ้าดิน จำไว้เถิดเกิดเป็นชายมีลายสิง ศักดิ์สมิงอย่าให้ใครเสมอเหมือน ถึงข่าวบูบูขาดใจตายคาเรือน เอาไว้เตือนตึงใจลายนักเลง ถ้าทุกคนได้ทุกอย่างดังในคิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน จะได้บ้าง
นะครับด่วนบกสจากกระเพชรเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็เดชสิงห์ดำเพชรเงินเผด็จศึกรถไถ ปูดำหนึ่งอุบล
ตามนั้นครับ
แล้วก็ ยอดยาเขียวเดชณัฐวุฒิไปที่คู่ คู่โหดบรรหาครับลูกบ้านนากับแสนชัยน้อยนะครับ เตรียมเลย
นี่คือ ลำดับคู่ให้เรียบร้อยพร้อมกันแล้วกัน กรรมการมูลนิธิอาจารย์เพียรครับ ชื่อเป็นมงคลมากครับเพียรพยายาม เมื่อคืนนี้ก็ตีสามครับที่ขันขอ เพียรเหลือเกิน เออ มาตินได้เปรียบส่วนสูงครับสรีระของฝรั่งบางค่าก็อย่างนี้แหละครับอย่าโทษกันครับ น้ำหนักปล่อยครับคู่นี้ เพชรนิรันดร์ครับ เพชรนรินทร์ก็ได้เปรียบส่วนเตี้ยแหละครับ ดูอาวุธครับ อ่า hello hello โอ้ครับยับเข้าหาครับ ได้เปรียบสรีระร่างกาย โอ้ครับเขี่ยล่าง ตัดไม้ ถามทาง เพชรนรินทร์ตีกันเชียงมา ขยับซ้ายบ้างครับ ดูครับดู เพชรนรินทร์นายแพทย์พีรชนนั่นแหละครับ อ้าวแล้วครับใส่สูงแม่ แต่ว่ายกการป้องกันทันครับมาติน ไม่ตกใจครับขยับเข้าหาครับ ดูติดชึ่ง เขี่ยล่างมาติน เพชรนรินทร์โยกลงถึงสับล่างบ้าง เอาละครับท่านผู้ชมน่าดูน่าชมครับ น่าจับตามากครับคู่นี้ คู่เอกในรายการวันนี้ครับเอาละครับล่างเป็นล่าง
สองหมื่นนะท่านผอ
สองหมื่น ขยับเข้าหา ดูครับ จะใช้ความได้เปรียบหรือไม่ครับ บัดขวาไปที่ซี่โครงครับ เพชรนรินทร์ อินดิสเบรกไว้มาตินเดินขยับ เดินขยับ วัดระยะแล้วขวา เอาละครับขวามา ดูครับท่านผู้ชม ประเภทไปเรื่อยๆครับเพชรนรินทร์ ล่าง เอาละครับสับล่างเอามา นี่ มีความสุขครับเอาละครับ อยู่ไม่อยู่อ้าว หมัดซ้าย ขยับเข้าหาสร้างจังหวะ มาติน ดูครับ ทักษะสากลไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ มวยฝรั่งมังค่าแน่นอนแล้วครับมวยหมัด นี่แม่นยำแล้วครับ ส่วนมวยไทยหมัดเท้าเข้าศอกครับ ขยับเดินไวนะครับดูด้วยหมัดซ้ายเพชรนรินทร์ มาตินขยับ มาตินขยับเพชรนรินทร์คอยโต้สับล่างเอาแล้วครับนี่สายขวาเพื่อนกัน ถ่ายเกมถ่ายเกม ถ่ายเกม ดวง กอดรัดฟัดเอ้ย ยังไม่มีอะไรครับ เดินมาติน หมัดซ้าย เพชรนรินทร์ยังไม่ตกใจครับ ดูครับดูการป้องกันปลายคางนะครับ มาตินเดินขยับ ขยับขวาวัดระยะไว้ เจอสับล่างเอาละครับสายบน เก้า stop stop